ก๊อกก๊อกก๊อก
จัดห้องเสร็จสักทีติดวอลเปเปอร์ใหม่แล้วดูสะอาดขึ้นเยอะเลย ฮึบ
เพิ่งย้ายมาอยู่เหรอครับ
ครับ ผมอีกอฝากตัวด้วยครับ
ผมปูตินเพิ่งย้ายมาเหมือนกัน ห้องพักนี่ที่นี่ถูกดีนะครับ
เพราะงั้นแหละครับ ผมเลยรีบย้ายมาเลย
<laughs> ที่นี่มันถูกก็ที่นี่ผีดุนะครับ
<laughs> ถ้างั้นสงสัยต้องขอบคุณผีแล้วล่ะครับ
คืนนั้น
โอ้ย
ก๊อกก๊อก ก๊อก
ดึกป่านนี้แล้วทำอะไรอะเสียงดังอยู่ได้ คุณปูติน ทำไมไม่ออกมาเนี่ย
ก๊อกก๊อก
เราเพิ่งย้ายมาใหม่ไม่อยากมีเรื่องเลยแฮะ
ก๊อก
เอาน่าใจเย็นไว้
ก๊อก
เอาอีกแล้ว
ก๊อกก๊อก
เคาะกำแพงทำไมกันนะ
ก๊อกก๊อก
คุณปูตินปัง เปิดประตูหน่อย เสียงดังกว่าเมื่อวานอีก โอ้ยปวดหัว
ก๊อกก๊อก
ไม่ยอมออกมางั้นเหรอ
ก๊อกก๊อก
งั้นจะยืนเฝ้าตรงนี้แล้วกัน คุณปูตินเจอตัวสักที
คุณอีกอโมโหอะไรเหรอครับ
หยุดเคาะกำแพงสักทีสิครับ เกรงใจกันบ้าง
เดี๋ยวก่อนครับผมเพิ่งกลับมานะครับ
งั้นบอกคนในห้องให้เลิกรบกวนผมสักทีเถอะ
แต่ว่าผมอยู่คนเดียวนะครับ
ถ้าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว คุณมาฟังเองแล้วกัน
ก๊อกก๊อกก๊อก
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยังจะโกหกอีกเหรอ
เป็นไปไม่ได้ ผมอยู่คนเดียวจริงๆตอนนี้ห้องผมไม่มีคนอยู่เลยนะ
ถ้างั้นนั่นเสียงอะไรล่ะ หรือว่าจะเป็นผีห้องพักที่เขาล่ำลือกันนะ
ก๊อกก๊อกก๊อก
ดีละทุบกำแพงดูเลยดีกว่า
ครับ
เรียบร้อยทะลุแล้ว มีโครงกระดูกอยู่ในกำแพงอ่ะ
จบไปแล้วสำหรับผี รัสเซีย
ชิมิคุง
นึกว่าโรงเรียนซะละยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ยาวๆแล้วบ๊ายบาย
ยาวเลยอีน้องสาว เดี๋ยวเพิ่ง สวัสดีค่ะทุกคนเด็กๆนะคะทุกคนกันบ๊ายบาย I love you my friend
ไม่พูดอะไรเนี่ย
ไม่รู้
โอเคถ้างั้นก็ลาก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มองตาจะสีตาชัดกลมโตมาก